และนี่คือ Ford Ranger Raptor Extra Pack นะครับ ก็เปิดตัวมากับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับ หลักๆ เลยเนี่ย ตัวรถก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตัว Sport Bar ที่เป็นดีไซน์ใหม่ครับ เพิ่มสติกเกอร์ลวดลายใหม่ แล้วก็ราคาเนี่ยจะปรับเพิ่ม สามหมื่น บาทครับ ขุมกำลังเครื่องยนต์แน่นอนว่าก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก นะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรทำงานร่วมกับตัวเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบ e-shifter ครับ ตัวรถจะมากับล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวยาง All Terrain บี เอฟ Goodrich เค ศูนย์สอง ติดตั้งมาด้วยครับ มีระบบ Diff Lock เฟืองท้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และไฮไลท์คือตัวช็อคอัพก็จะเป็นแบบ Fox TM นั่นเองครับ โหมดการขับขี่มีถึง เจ็ด รูปแบบครับ อุปกรณ์ภายนอกที่เป็นจุดเด่นก็จะมีเรื่องของตัวไฟหน้าแบบ Matrix LED ครับ พร้อมระบบปรับมุมแสงอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็มากับตัว Daytime Running Light ที่เป็น LED ครับ และด้านหน้ายังติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับ ตัวถังเนี่ยก็จะขยายกว้างพิเศษนะครับเพื่อรับกับตัวซุ้มล้อ มีบันไดข้างสีดำพื้นปูกระบะท้ายติดตั้งมาให้ครับ ด้านหลังยังมีช่องต่อไฟขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้ด้วย อุปกรณ์ภายในที่เป็นจุดเด่นนะครับก็จะมีเรื่องของตัวเบาะที่นั่งที่เป็นปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางครับ มีแท่นชาร์จ wireless และช่องต่อ USB ครับ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติอิสระแยกซ้ายขวา ตัวหน้าจอกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ และหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว ตัวรถจะรองรับ Wireless Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto ด้วย ติดตั้งมากับลำโพง Bang Olufsen สิบ ตำแหน่งครับ ตัวรถก็จะมีทั้งสีดำ สีขาว สีส้ม สีเทา ซึ่งสีส้มและสีเทาเนี่ยจะเพิ่มเงิน หมื่น บาทครับ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนของ Ford Ranger Raptor วี หก Extra Pack ครับ กับค่าตัว หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท